ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกันช่วงเช้าครับผม บรรยากาศอยู่หัวไฮปลายนาครับ กับ มื้อนี้แอดมาปลูกกะไผ่ครับบ่ได้ออกไปถ่ายคลิปเนาะ กะสิปลูกยัก 30 ต้นแล้วมื้อนี้ค่อยๆปลูกไปนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็ยังค่อยสิ ออกไปหาแนวทาง ตามตอนแนวทางตัวดีตัวเด็ด มาฝากตอน FC ทุกท่านครับมื้อนี้ว่าจะไปหาพ่อเซียนเงียบครับ พ่อเซียนเงียบเนาะถ้า FC ที่ติดตามอยู่กะสิ ฮู้จักว่า พ่อเซียนเงียบนี่เป็นเซียนคำนวณครับเซียนคำนวณ ที่สุดยอดมากๆครับผม นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับแอดจะมาเว้า มีเรื่องมาเว้าสู่ฟัง นะครับมีเรื่องเล่ามาเว้าสู่ฟัง FC ท่านหนึ่งบินตรงจากเยอรมันครับผม จากเยอรมัน เนาะเพิ่นเป็นคนสุรินทร์ครับมาหาพระอาจารย์เขมรเดินทางมาหาพระอาจารย์เขมรเพิ่นก็ติดต่อผ่านแอดมานี่แหละครับ เนาะหลังจากมาพบพระอาจารย์เขมรลึกลับ เนาะพระอาจารย์เขมรลึกลับ จากสุรินทร์มาที่อุดรธานีครับผมเพิ่นมาคนเดียว หลังจากพบอาจารย์เขมรลึกลับเสร็จครับ กลับไป เพิ่นกับฟ้าวโทรหาแอดครับมือ อีกมือนึงครับ เพิ่นฟ้าวโทรหาแอดเลยนะครับเพิ่นเว้ามีเรื่องเว้าสู่ฟังเนาะ เดี๋ยว เป็นจังไดเดี๋ยวแอด ก็สิค่อยๆเล่าครับผม เอาจากเริ่มต้นเลยครับผม FC ท่านนี้เป็นผู้ยิ่งครับ พี่ปัด เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับผม เพิ่นเห็นคลิปที่ทั้งทีมงานนี่แหละครับทั้งแอดนี่แหละนำเสนอออกไปครับ เพิ่นเป็น FC สายบุญ นะครับ เพิ่น บินตรงมาจากเยอรมันแต่ว่า ตอนที่บินตรงมานั่น บ่ได้ เพิ่นบินตรงมาก่อนหน้านี้แล้วครับ2 เดือน เนาะตอนนั้นน่ะ ยังบ่ได้นำเสนอข่าวของ อาจารย์พระเขมรลึกลับดอกเพิ่นกลับมาพักอยู่บ้านที่สุรินทร์ เพิ่นใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเยอรมันมาหลายปีแล้วครับจนตั้งรกรากอยู่พุ่น เนาะพอเห็นข่าวพระอาจารย์เขมรลึกลับมีความศรัทธาอย่างแรงกล้าอยากสิร่วมบุญครับ เพิ่นก็เลยโทรหาแอดแล้วก็เดินทางคนเดียวอะครับ ขึ้นรถประจำทางครับ พ่อพี่น้องครับขึ้นรถประจำทาง เดินทางออกตั้งแต่ตี 3เอ้ยบ่แม่นตี 3เดินทางออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5นะครับ รถมันกะ เดี๋ยวเพิ่นกะบ่ค่อยบ่ชินเส้นทางครับจะไปจะมาเนาะมาถึงจังหวัดอุดรตอน4 โมงแลงครับ เนี่ยครับการเดินทางโดยคือรถประจำทางกสิช้าแบบนี้ครับผมแต่เพิ่นมาคนเดียวครับ พี่ปัดเนาะครับ FC เพิ่นเป็นผู้ยิ่งเนาะก็คือรถประจำทางก็สะดวกขับรถมาเองบ่ไหว มาถึง4 โมงแลงมาถึงอุดรธานี มันค่อนข้างที่จะค่ำมืดแล้วครับมื้อนั้นแอดกะ สิไป เอาเลขที่ อาจจะไปทำพิธีที่ วัดป่าช้าแตกครับ ที่ได้นำเสนอไปแล้วนั่นแหละ ก็เลยบ่ได้พาเพิ่นเข้ามาหาอาจารย์เขมรก็เลยว่าพี่ขอเป็นมื้ออื่นซะเดี๋ยว แจ้งพระอาจารย์ ไว้เฮาเข้าไปตอนเช้า นะครับเฮาเข้าไปตอนเช้า จะสะดวกกว่า เพราะว่าเข้าไปตอนแรกมันก็สิค่ำสิมืดครับโอเคเพิ่นพักอยู่ในอุดร พอตอนเช้าเพิ่นก็เดินทางออกมาที่อำเภอพิบูลรักษ์ครับผมแอดกับพาเพิ่นไปแล้วก็ไปหาอาจารย์เขมรครับ อาจารย์เขมรลึกลับเนาะครับเนาะ ก็ไปนมัสการอาจารย์เขมรลึกลับครับผม เพิ่นก็มาเบิ่งนั่นล่ะว่ามีหม่องไหนที่ว่าพระอาจารย์เพิ่นสิเฮ็ดสิสร้างเนาะ ถ้าเกิดว่า มีกำลังนะครับเพิ่นก็สิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างครับ FC สายบุญครับ มีความศรัทธาในเรื่องของการทำบุญอย่างแรงกล้า เนาะ สิแรงกล้าซ้ำใดจนเพิ่น เดินทางมาถึงล่ะครับคนคนเดียวโอ้ผมก็บ่อยากเชื่อว่าเพิ่นสิกล้านะครับทั้งเส้นทางก็บ่ชิน เนาะเป็นผู้หญิงโตคนเดียวเดินทางมาหลังจากได้พบพระอาจารย์เขมรแล้ว เพิ่นก็ได้ร่วมทำบุญนั่นแหละ นะครับก็ได้ร่วมทำบุญแล้วก็เบิ่ง ภายในวัดเนาะครับ มานี่ มื้อนั้นก็ผ่านไปด้วยดีนะครับกับมีการพูดคุยสนทนาธรรมกันแน่บ้างนิดหน่อยนะครับ เพิ่นก็ได้ที่เด็ดไปนำนะครับตัวดีตัวเด็ดย้ำความมั่นใจ ฟังจากปากของอาจารย์เขมรลึกลับโดยตรงครับเพิ่นก็มั่นใจหลายแล้วล่ะ เพิ่นมั่นใจแห้งแล้วนะครับ หลังจากเพิ่นกลับไปครับผม เมื่อ เพิ่นกลับไปฮอดตี 3ครับกลับไปถึงสุรินทร์ตี 3แล้วเพิ่นก็มี ตารางที่จะไปทำบุญถวายเพลต่อ ของเช้าอีกช่วงเช้าอีกมื้อนึงครับ นั่นแหละครับพอข้ามคืนไปอีกมื้อนึงครับผม เพิ่นไปนั่งเบิงคลิปที่แอดไปถ่ายที่วัดป่าช้าแตกนะครับ วัดป่าช้าแตกนะตอนที่ทำพิธีอยู่ในป่าช้านะครับ อยู่หน้าต้นตะเคียนใหญ่นะครับ พอเบิ่งคลิปบ่ทันจบครับ ตอนที่เบิ่งคลิปอยู่นี่ล่ะ เพิ่นฟ้าวโทรมาเลยเนาะแต่ว่าผมก็สงสัยอยู่เอ๊ะพี่กำลังเบิ่งคลิปว่าซั่นก็ได้ยินเสียงอยู่หรอกครับเว้าอยู่ในคลิปเบิ่งคลิปว่าซั่นก็ได้ยินเสียงอยู่หรอกครับเว้าอยู่ในคลิปนะจ้อแจ๊จ้อแจ๊เสียงคลิปน่ะ สงสัยสิเป็นโทรศัพท์คนละเครื่องหรือเปล่าเบิ่งคลิปอยู่เพิ่นก็สามารถโทรมาได้เนาะอันที่คนมีโชคไปน่ะ วัดป่าช้าไอ้วัดป่าช้าแตกน่ะที่ไปเอาเลขอยู่ในผีป่าช้าน่ะว่าซั่นที่ต้นตะเคียนใหญ่น่ะ พี่เห็นเลขชัดมาเจนมากว่าซั่นตัวเลขนี่ชัดเจนมากอยู่ที่ต้นตะเคียนครับผม เพิ่นบอกแบบนี้ <coughs> เลขหยังล่ะครับ พี่เลขหยังว่าซั่นดอก เพราะว่าเมื่อที่เข้าไปเอาวัดป่าช้าแตกจำได้บ่ครับ วัดป่าช้าแตกนี่งวดที่แล้วเลขธูปเพิ่นแตก405ตรงๆครับผมนะครับ ส่วนงวดนี้เพิ่นได้428นี่วัดป่าช้าแตกเด้ครับ แล้วก็มีสิมีเลขบักหลอดครับ เลขบักหลอด งวดที่แล้วได้3ตัว503ครับ มันออก53ครับ ส่วนงวดนี้ครับเลขบักหลอดได้2ตัวครับ86ครับกับบ่ฮู้ว่าจะมาหรือบ่มาครับ อันนี้แอดกับบ่ฮู้คือกันเนาะมานี่พี่ปัด พี่เห็นเลขตัวใดอยู่ต้นตะเคียนใหญ่นะผมเบิ่งแล้วเบิ่งอีก คือบ่เห็นตัวเลขเลย เพิ่นบอกว่าตัวเลขชัดอีหลีว่าซั่นพอเฮายกขันไปว่างนะยกขันไปว่างเพิ่นสวดทำพิธีนะพี่ก็เห็นแล้วตัวเลขนะโตใหญ่เด้ว่าซั่นเลข59ว่าซั่นปื๊ดว่าซั่นคือมาตรงกันครับพระเขมรลึกลับคักแท้ว่าซั่นเพิ่นบอกว่าขนคิงลุกหยาบๆเลยว่าซั่นว่าโอ้มันก็เป็นแต่ขนคิงลุกอยู่ดอกเนาะมาหาพระอาจารย์พระเขมรลึกลับก็ได้เลข59เลข2ตัวเลข3ตัวก็ได้302ไปนะครับเบิ่งคลิปที่แอดไปเอาอยู่ต้นตะเคียนในป่าช้าตัวเลขโผล่ขึ้นมาที่ต้นตะเคียนนะครับ ตรงที่มีห้อยแป้งรูปขาวๆไว้นะครับ อยู่บริเวณนั้นแหละเพิ่นว่า59ว่าซั่นเดี๋ยวพี่จะแคปหน้าจอส่งไปให้เบิ่งว่าซั่นแคปไว้แล้วว่าซั่นแต่ว่าเท่าตอนนี้ยังบ่ทันเห็นอยู่ยังบ่ทันส่งมาให้เบิ่งอยู่ <laughs> ผมก็อยากเห็นคือกันเนาะอยากเห็นอยู่ว่าโผล่ขึ้นมาแบบใดเป็นหยังตอนที่อยู่ในพิธีตอนที่เฮาอยู่ตรงหน้าต้นตะเคียนนี่คือมองบ่เห็นทั้งๆที่พยายามจะมองจะเพ่งนะครับ แต่พี่ปัดเบิ่งในกล่องครับ เบิ่งในคลิปเนี่ยกลับมองเห็นเป็นตัวเลขครับ แต่ว่าอันนี้มันก็คือว่าเนาะครับเนาะ บุญไผบุญมั่นครับผมบุญไผบุญมั่น บางคนเบิ่งเห็นบางคนก็บ่เห็น นะครับ เลขอาจารย์ให้มาบางคนก็มักก็ซื้อบางคนบ่มักก็บ่ซื้อฟังซื่อๆนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่นบอกว่า บุญคนบ่ว่าซ้ำกัน ครับผมมันคนเฮาสิบ่รวยพร้อมกันดอกเพิ่นว่าก็น่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ หลังจากนี้ยังมีที่เด็ดอีกเด้ครับ คนมีโชคฮู้บ่ซั่น โอ้ย ไอ้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ อย่ามาห้านต้นไม้เด้พาลูกเขาไปกินยา ไว้ ไปเลย โอ้ บุษบานี่เป็นหยังคือ เป็นคนแบบนี้มาห้านแต่ต้นไม้อยู่นี่ฮะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะปีใหม่พาแม่เข้าไปในคุณไปลูกไป ปีใหม่ เขาไปกินในคุณอาญาหลายๆเนี่ยมาห้านต้นไม้เฮ็ดหยัง โอ้ ขันรายการจักหน่อยครับผมเดี๋ยวมาต่อครับ มานี่ เพิ่นบอกว่าจำได้บ่สั่น เมื่อที่เฮาเข้าไปวัดกันนะ ที่หมาน้อยมันมาคาบรองเท้าพี่นะว่าสั่น หมาน้อยมาคาบรองเท้าพี่ บาดนี่ คาบสองรอบพุ่นนี่ครับ <laughs> ขันรายการ เลี้ยงควายไปน้ำครับ เดี๋ยวจะไปปลูกกระไผ่ต่อหลังจากนี้ ตอนแรกเข้าไปในโบสถ์ครับเข้าไปกราบ ขอพรพระประธานที่อยู่ในโบสถ์หลังจากนั้นครับ ออกมาหมาน้อยลักเกิบหนีไปแล้วครับผมคาบรองเท้าพี่ปัดจักไปไสไปน้ำหากันอยู่พักหนึ่งก็เอากลับมาได้ครับผม หลังจากนมัสการ กราบขอพรพระในโบสถ์เสร็จก็ขึ้นไปที่กุฏิของอาจารย์เขมรครับผมเพิ่นก็มีหม่อง กุฏิรับรองเนาะครับเนาะ ตรงกุฏิรับรองเพิ่น รับรองแขก ถอดรองเท้าไว้มาคาบอีกครับข้างเดียวกันครับ มานี่คาบจากกุฏินี่ครับแล่นเข้าไปไว้ในโบสถ์ครับเพราะว่าบ่ทันได้ปิดโบสถ์ หมาน้อย มานี่ที่เด็ดอยู่ที่ ฮู้บ่ว่าซั่น รองเท้าที่หมาน้อยตัวนั้นคาบว่าบ่ทันได้ปิดโบสถ์ หมาน้อย มานี่ที่เด็ดอยู่ที่ ฮู้บ่ว่าซั่น รองเท้าที่หมาน้อยตัวนั้นคาบมือนั้นคาบสองเทื่อนะว่าซั่น พี่มาเบิ่งมีเลข59ว่าซั่นขนลุกใหญ่เข้าไปอีกว่าซั่น เอาก็ว่าจังซั่นเนาะพี่ว่าซั่นดอก ผมไม่แน่จำเลยเขาปลาล้านก็ขายหมดแล้วว่าซั่นดอกเหลือแต่ควาย2ตัวนี่ซั่นดอก <laughs> เพิ่นก็ว่า โอ้ยจักว่าซั่น มันคือบังเอิญแท้จักสิแม่นบ่แม่นคือจังไดซั่นนี่ เพิ่นว่าเนาะ อันนี้ยังสิบังเอิญขนาดนี้ว่าซั่น ตอนแรกคาบจากโบสถ์นะครับมาไว้หน้ากุฏิ พอมาถอด ไว้หน้ากุฏิครับคาบจากหน้ากุฏิวิ่งเข้าไปไว้ในโบสถ์ หมาน้อย มันมาออกลูกไว้ครับแม่มันมาออกลูกไว้มานี่แม่มันถูกยิงตายแล้วล่ะบ่ฮู้ว่าผู้ใดยิงเนาะครับเหลือแต่ลูกมัน2ตัวมันก็กำลังแขวแหลมกำลังคันแขวคันปากครับ ตอนแรกก็บ่ได้คิดอีหยังดอกพ่อพี่ปัดมาบอกว่ารองเท้าที่หมาน้อยคาบนะรองเท้าพี่นะ คาง คาบคางเดียวกันนะคาบ2ครั้งนะ มีเลข59คือกันกับตัวเลขที่อาจารย์ให้มา คือกันกับตัวเลขที่มองเห็นอยู่ต้นตะเคียนครับ เอานี่แหละครับ ลองไปคิดเบิ่งดูซอยกันพิจารณาครับความบังเอิญแบบนี้ หรือว่าเขาจะคิดมากเกินไป มโนขึ้นมาเองหรือจังได นะครับอันนี้ ก็แล้วแต่คนจะมองครับผมแอดกะ ที่จริงแอดก็มักอยู่ดอกเลขตัวนี้ มักหลายพร้อม ลอตเตอรี่หังแต่ว่าหาลอตเตอรี่ได้แค่ใบเดียวครับหา9ใบเดียว9หาใบเดียวครับ หาได้แค่นั้น เนาะกับ เอ้าถ้า ถึงวางถึงข้าวที่เฮาจะมีโชคมีลาภมันเดี๋ยวมันก็จะมาดอกสนดอกเดี๋ยวก็กำลังล่อๆเบิ่งอยู่ว่าช่วงออกไปหาท้ายคลิปนี่จะเจอบ่เนาะ นะครับเอานี่ก็เรื่องเล่าที่พี่ปัดเนาะครับ FC จากเยอรมันครับผมบ้านยูซิลิน ไปตั้งรกรากอยู่ที่เยอรมันนะครับเพิ่นกลับมาพัก เพิ่นว่าน่าจะ3 เดือนครับเดี๋ยวเดือนหน้าเพิ่นก็บินกลับเยอรมันแล้วล่ะ เดือนหน้านี่ล่ะนะครับ เพิ่นมาอยู่ที่ประเทศไทยได้2 เดือนแล้วนี่ก็เรื่องเล่าของเพิ่นนะครับมีเป็น FC สายบุญครับผม มาไกลนะครับดันด้นมา นี่แหละด้วยแรงศรัทธาคนเฮาสามารถเฮ็ดได้ทุกอย่างครับบ่มีความกลัวบ่มีความย้าน นะครับ สำหรับ แนวทางนี้ก็ลองเอาไปเบิ่งกันเนาะครับ แอดก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมเดี๋ยว หลังจากนี้แอดก็สิไปปลูกกะไผ่ก่อนเดี๋ยวมันสิบ่แล้วครับแดดก็ฮ้อนมื้อนี้มื้อวานมื้อก่อนฝนตกครึ้มเบิดมื้อนี้แดดเปรี้ยงๆเลยมื้อเสียมาปลูกกะไผ่แดดออกหลาย บ่ฮู้ว่าจะปลูกได้จักต้นมื้อนี้